สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและประชาชนที่รักทั้งหลาย รู้ไปก็เท่านั้น กลับมาพบกันตามบุญตามกรรมที่ได้ทำมาร่วมกัน อีกครั้งนะจ๊ะ ฟุตบอลยูโรที่เยอรมันจบลงไปแล้วพร้อมกับความมันในรอบชิงชนะเลิศที่สเปนเอาแชมป์ไปจนได้ ส่วนอังกฤษก็ได้แต่ร้องว่าแหม โดนจนได้ ฉันอุตส่าห์ขมิบไว้ตั้งนานการได้แชมป์สมัยที่สี่ของสเปนแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นคนมักมาก ไม่ยอมแบ่งให้คนอื่นเขาเลย อังกฤษเขาอุตส่าห์ได้เข้ามาชิงตั้งสองครั้ง แต่สเปนก็ไม่คิดจะแบ่งให้ชาวบ้านเขาเลย แม้แต่เรื่องสถิติ สเปนยังเอาไปแทบจะทุกเรื่อง โดยเฉพาะลามิน ยามาล ขนาดยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แค่เดินลงสนามในเกมแรก ก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงความเป็นคนที่ชอบทำลาย สถิติคนอื่นเขาทำเอาไว้ตั้งมากมาย ไอ้เจ้าเด็กคนนี้ทำลายเข้าสเกลี้ยง มันใช้ได้ไหมล่ะ ในเกมแรกที่สเปนพบกับโครเอเชีย พอเดินลงสนามปั๊บ ยามาลก็กลายเป็นนักเตะที่อายุสั้นที่สุด เอ้ย นักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ได้เล่นในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้าย จากนั้นไม่ทันจบครึ่งแรก เขาก็จ่ายให้ดานี่คาบาฮาวยิงให้สเปนนำเป็นสามประตูต่อศูนย์ ไอ้เจ้าเด็กคนนี้ก็กลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่แอสซิสต์ในฟุตบอลยูโรนั่น รอบแรกสามเกมยังบ่อแบเรื่องยิงประตู รอบสิบหกทีมก็ยังนิ่ง รอบแปดทีมก็ยังเฉยๆ จนถึงรอบรองชนะเลิศกับฝรั่งเศส ยามาลก็ยิงอย่างงามในระดับที่ส่งเข้าประกวดได้เลย เขาก็กลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลรายการนี้ตอนนั้นนับแล้วเขาอายุ สิบหก ปีกับ สามร้อยหกสิบสอง วัน สถิติเดิมเนี่ยมันเป็นของโยฮันฟอร์ลันแตนกองหน้าของสวิตเซอร์แลนด์ที่ทำได้ในฟุตบอลยูโร สองพันสี่ ซึ่งเหยื่อของเขาก็คือฝรั่งเศสเหมือนกันเลย ตอนนั้นฟอร์ลันแตนอายุ สิบแปด ปีกับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด วัน ก็เท่ากับว่ายามาลเนี่ยทำลายสถิติเดิมด้วยวัยที่อ่อนกว่าเกือบปีครึ่งเลยนะจ๊ะ และไม่ใช่แค่นั้นนะท่านที่เคารพ ลูกยิงลูกนั้นยังไปทำลายสถิติอายุน้อยที่สุดที่ทำได้ในทัวร์นาเมนต์ระดับเมเจอร์ซีนีเพล็กที่เปเล่เคยยิงประตูทีมเวลในฟุตบอลโลกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หรือว่าเมื่อ หกสิบหก ปีก่อน ตอนนั้นปู่เปเล่เพิ่งอายุได้ สิบเจ็ด ปีกับ สองร้อยสามสิบเก้า วัน แม่นี่ถ้าปู่รู้นะว่าเดี๋ยวจะมีเด็กมาทำลายของที่แกทำไว้ คงรีบยิงยิงให้บราซิลไปตั้งแต่อายุ สิบสอง สิบสาม โน่นแล้ว ตอนนี้ก็คงต้องบันทึกไปอีกหลายอย่างด้วยว่ายามาลคือผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ได้แชมป์ยูโร อายุน้อยที่สุดที่ได้แชมป์ทัวร์นาเมนต์ใหญ่และอายุน้อยที่สุดในบรรดาดาวรุ่งของทัวร์นาเมนต์หรือก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่ปิดฤดูกาลน้องก็เป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ได้เล่นฟุตบอลชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาอายุน้อยที่สุดที่ได้ทำประตูในลาลีกาอายุน้อยที่สุดที่ได้เล่นในศึกเอลกลาซิโกอายุน้อยที่สุดที่ได้เล่นในรอบน็อกเอาท์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นให้บาร์ซ่าครบห้าสิบนัดอันนี้เราต้องย้อนกลับมาคิดกันแล้วว่าตอนอายุสิบหกเราทำอะไรกันอยู่โอ้โห เท่าที่นึกได้ตอนนั้นน่ะฉันยังตื่นเต้นที่ขนจักแร้เพิ่งขึ้นอยู่เลย แล้วมันก็ยังมีเรื่องที่ไม่น่าเชื่อในทีมแชมป์ยุโรปนี้อีกเมื่อมีนักเตะที่วัยที่ห่างกันในระดับพ่อกับลูกอยู่ในทีมเดียวกันตอนที่เคซุสนาบาสลงสนามแทนดานี่คาบาฮาวที่โดนแบนในรอบรองชนะเลิศนาบาสอายุ สามสิบแปด ปีกับ สองร้อยสามสิบเอ็ด วันเขาจึงกลายเป็นนักเตะเอาท์ฟิลด์ที่มีอายุมากที่สุดที่ได้ลงเล่นในรอบรองชนะเลิศนาบาสเนี่ยอายุมากกว่าพ่อของยามาลด้วยซ้ำถ้าเป็นมาเราก็คงตลกดีเหมือนกันที่ยามาลเนี่ยต้องยกมือไหว้ตอนที่เจอเพื่อนร่วมทีมแล้วพูดว่าหวัดดีครับลุงนาบาสเป็นเจ้าของสถิติการลงเล่นในรอบรองชนะเลิศด้วยอายุที่มากที่สุดมีอยู่สองคนนะคนแรกคือฟริตวอลเตอร์ของเยอรมัน อีกคนก็คือกุนนาเกรนของสวีเดนอายุ สามสิบเจ็ด ปีกับ สองร้อยสามสิบหก วันเท่ากันเด๊ะๆอาจจะต่างกันแค่เวลาตกฟากเท่านั้นแหละสองคนนี้อายุเท่ากันแล้วก็ลงสนามมาเจอกันในรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าห้าแปด ที่สวีเดนเป็นเจ้าภาพคือสถิตินี้เกิดขึ้นในเกมเดียวกันเลยแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่านาบาสที่ว่าแก่งำเงือกป่านนี้แล้วยังอุตส่าห์มีคนที่เขาต้องเรียกว่าพี่ในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนั่นก็คือลูก้าโมดริชที่อายุปาเข้าไป สามสิบแปด ปีกับ สองร้อยแปดสิบเก้า วันคือขาดไปแค่อีกไม่ถึงสามเดือนก็จะอายุ สามสิบเก้า แล้วแล้วโมดริชก็ยังไม่ยอมเลิกเล่นด้วยนะนี่ล่าสุดเขาก็เพิ่งจะเซ็นสัญญาใหม่กับเรอัลมาดริดออกไปอีกปีนึงแต่ก็คงจะไม่ค่อยได้ลงเล่นสักเท่าไหร่หรอกเพราะเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยใน สี่สิบหก เกมเนี่ยนะแกก็ลงไปแค่ ยี่สิบสาม เกมเท่านั้นคือถ้าเยอะกว่านั้นมันก็อาจจะเป็นลมเอาได้ ลองคิดดูว่าลุงโมแกจะไหวไหมยามาลจะพาลุงทัวร์ทั่วสนามหรือเปล่า สงสัยเกมนั้นลุงอาจจะนั่งดูเฉยๆอยู่ข้างสนามก็เป็นได้